โดยทางด้านของจังหวัดภูเก็ตเชิญชวนรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินในการเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตในวันที่ หก มิถุนายนนี้ครับ จังหวัดภูเก็ตเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงร่วมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเพื่อทรงร่วมกิจกรรมและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแนวทางในการพัฒนาเยาวชนและประชาชนชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตในวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตได้เตรียมความพร้อมอย่างรอบด้านทั้งการจัดการเตรียมสถานที่การอำนวยความสะดวกความปลอดภัยการประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของเยาวชนและประชาชนในพื้นที่เพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติและสะท้อนถึงความจงรักภักดีของประชาชนในจังหวัดภูเก็ตครับ